เรตติ้งพุ่งฉูดค่ะนางเอกในตำนานขยี้ตาหน้าเหมือนกันมากค่ะนางเอกในตำนานที่หายตัวไปสามีชั่วคืนเรตติ้งเนี่ยพุ่งหลังจากช่อง7ดันนางเอกใหม่แต่รอยยิ้มกลับคุ้นเคยค่ะแต่บอกว่ายูโรพิงพลอยลงตัวเคมีคู่นี้กับสามีชั่วคืนช่อง7 HD เสิร์ฟละครโรแมนติกสุดฟินสามีชั่วคืนกับบทประพันธ์ของโสภีพรรณรายเป็นผลงานการผลิตของค่ายมงคลดีโปรดักชั่นผู้จัดคนนี้คือเติ้ลตะวันจารุจินดาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้กำกับคว้านางเอกอย่างสาวพิงพลอยซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong ประกบคู่กันกับหนุ่มยูโรทวาปีรับบทเป็นกษะร่วมกับบอมพงศกรซึ่งแสดงเป็นชยุทธพี่ชายคนละพ่อกับกษะหรือว่าแพรวเชอมาวี ต้องบอกว่าทางด้านของสาวแพรวเองนะคะก็รับบทเป็นมณีสุดาค่ะเป็นคู่มั่นชยุทธและขอแนะนำน้องใหม่อย่างแทนตะวันทัด เดโอสมาร์ทบอยปี 2019 ที่มารับบทคชานักร้องชื่อดังขวัญใจวัยรุ่นไม่ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่แฟนคลับเองให้ความสนใจมากๆเมื่อไปดูเรตติ้งของสาวพิงพลอยแล้วนะคะต้องบอกว่าเรตติ้งเองเนี่ยดีมากๆเลยแล้วค่ะมีการทำเวิร์กช็อปมีการทำอะไรต่างๆแล้วผู้กำกับบอกว่า character เหมาะสมกับยูโรมากๆเลยนะคืออย่างยูโรเองเขาตั้งใจเขามีพื้นฐานการแสดงที่ดีตัวละครนี้ไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรมากมายมันนิ่งๆแต่มันต้องขยับน้อยแต่ได้มากเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะยากสำหรับเขาเรามีช่วยในเรื่องมุมกล้องการกำกับทำให้เขาเข้าใจและเล่นออกมาได้ค่อนข้างดีตัวผมเองค่อนข้างพอใจพอสมควรเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ